องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์จัดเสวนาทางวิชาการหัวข้อ ชาวนาไทยก้าวอย่างไรสู่ครัวโลก โดยมีพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยศักดิ์ ชอุ่มพฤกษ์ ภาควิชาพุทธศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวปรกชนอู่ทรัพย์ ผู้แทนจากมูลนิธิชีววิถี ผู้แทนจากมูลนิธิจากการความรู้ และเครือข่ายโรงเรียนชาวนานครสวรรค์ และนางทัศวลีพึ่งศรีใส หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รักษาการหัวหน้าส่งเสริมและสวัสดิการสังคม ร่วมเสวนาในหัวข้อดังกล่าว โดยมีประชาชนที่สนใจและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งตามที่อบจ.นครสวรรค์ได้จัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรและพันธุ์ข้าวจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งนายกอบจ.นครสวรรค์กล่าวว่าอบจ.นครสวรรค์ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อเปิดตลาดได้กว้างขึ้น จึงต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์ข้าว ศึกษาองค์ประกอบ ผสมสายพันธุ์ข้าวที่สามารถเข้าสู่ตลาดได้ รวมทั้งต้องมีการพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ซึ่งในปี 2567 ตั้งเป้าหมายจะพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ สร้างตลาดใหม่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม